ดาวใหญ่จะขยับย้ายหลายๆดวงนะคะในเดือนพฤษภาคม เมื่อโคจรย้ายแล้วนะคะก็ส่งผลกับภาพรวมชีวิตของชาวพฤษภเป็นไปในทิศทางใดไปรับฟังกันได้นะคะท่านใดที่ลัคนาราศีพฤษภรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายนก็รับฟังได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ติดกระดิ่งไว้นะคะ สำหรับดวงดาวนะคะมีการเปลี่ยนแปลงกันแบบยกเซตนะในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะโดยชาวพฤษภนะคะถือว่าดาวที่จะเปลี่ยนแปลงย้ายภพเรือนนะเป็นดาวที่โคจรในหลักปีนะดังนั้นก็จะส่งผลค่อนข้างระยะยาวนะคะโดยดาวราหูย้ายวันที่ 5 พฤษภาคมนะคะดาวพฤหัสย้าย 13 พฤษภาคมและดาวเสาร์ย้ายวันที่ 19นะถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงดาวใหญ่ไล่เลี่ยกันในเดือนพฤษภาคมนะคะสำหรับดาวที่สำคัญของชาวพฤษภก็คือดาวพฤหัสนั่นเองนะดาวพฤหัสจะเป็นตัวแทนเรื่องลาภผลนะคะเรื่องการเปลี่ยนแปลงนะโดยจะย้ายเข้าสู่ภพเรือนการเงินนะดังนั้นก็ส่งผลกับเรื่องเงินทองรายรับผลประโยชน์นะเรื่องราวเกี่ยวข้องกับกระเป๋าเงินของชาวพฤษภนั่นเองนะคะดาวพฤหัสจะโคจรย้ายเข้าสู่ภพเรือนนี้1ปีนะโดยความเป็นข้อดีก็คือดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนลาภะนะคะดังนั้นลาภผลของชาวพฤษภก็จะเกิดขึ้นนะกับเรื่องเงินเงินทองทองที่มีระยะยาวด้วยเช่นกันนะคะความหมายของดาวพฤหัสนะคะก็คือเรื่องการเปลี่ยนแปลงนะคะเรื่องทางไกลต่างชาติต่างภาษาเรื่องการงานที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนที่ไกลนะบางทีก็เป็นต่างจังหวัดต่างชาตินะคะเรื่องของการเกี่ยวข้องกับความหมายดาวพฤหัสก็คือการเรียนการศึกษาการสอนองค์ความรู้การให้ความรู้ต่างๆถือว่านำเงินนำทองมาสู่ชาวพฤษภนะตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะคะดังนั้นใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าวนะคะก็เตรียมตัวสำหรับเรื่องของงานการและเงินทองนะที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะเป็นเรื่องราวเชิงหน่วยงานองค์กรนะคะเรื่องราวอะไรที่เป็นทางการต่างๆนะใครที่ทำงานต้องสัมพันธ์กับเรื่องเหล่านี้ก็ถือว่าส่งผลดีเช่นเดียวกันนะคะในความหมายหนึ่งของดาวพฤหัสคือเจ้าเรือนมรณะนะก็คือเรื่องราวทางทรัพย์มรดกนะคะเรื่องสินทรัพย์เรื่อง การเปลี่ยนแปลงดังนั้นถือว่าการเปลี่ยนแปลงของชาวพฤษภหลายสิ่งนะที่จะเกิดขึ้นในช่วงก่อนดาวย้ายนะคะก็อาจจะนำไปสู่เรื่องเงินทองแหล่งใหม่นะเรื่องอะไรที่ปรับเปลี่ยนแล้วได้เงินมานะคะหรือเรื่องราวเกิดขึ้นจบลงนะก็คือการเป็นกระแสนิยมต่างๆนะส่งผลให้ชาวพฤษภหาเงินได้จากเรื่องการเปลี่ยนแปลงรอบตัวนะคะสำหรับดาวพฤหัสในรอบนี้นะคะกำลังทางดวงดาวถือว่าเป็นประนะประก็คือกำลังที่ถือเป็นลูกย่อยนะคะดังนั้นอาทิตย์ทางการหาเงินของชาวพฤษภอาจจะเกี่ยวข้องกับตลาดที่เป็นมวลชนมากขึ้นนะคะอะไรที่เป็นเชิงเก็บเกี่ยวผลกำไรเก็บเล็กผสมน้อยเรื่องราวของการขายส่งสิ่งที่ได้กำไรไม่มากแต่จำนวนชิ้นเยอะ ค่อนข้างโดดเด่นในความหมายเชิงนี้นะคะสำหรับดาวที่โดดเด่นอีกเช่นกันนะเมื่อโคจรย้ายในช่วง 5 พฤษภาคมก็คือดาวราหูนะคะราหูของชาวพฤษภเป็นเรื่องงานนะหลังพฤษภาคมไปแล้วราหูจะมีกำลังเสถียรมั่นคงคือการเป็นเกษตราธิบดีนะคะถือเป็นความโดดเด่นของดาวราหูก็คือดาวเรื่องงานของชาวพฤษภนั่นเองเมื่อดาวราหูมีกำลังเข้มแข็งและเป็นดาวที่ไม่มีการโคจรผิดปกติถือว่าเรื่องงานการของชาวพฤษภจะก่อเกิดช่องทางบางอย่างนะคะในการทำงานได้ระยะยาวนะเช่นเป็นหลักปีนะคะชีวิตเกี่ยวข้องกับเรื่องการทำมาหากินที่เป็นเชิงระยะยาวมากขึ้นนะไม่ว่าจะสัญญายาวขึ้นนะคะไปหยิบจับทำสิ่งที่ค่อนข้างมั่นคงเสถียรในรอบ1ปีครึ่งจากเดือนพฤษภาคมไปได้รวมไปถึงนะคะราหูก็เป็นเรื่องการปรับเปลี่ยนพลิกแพลงต่างๆส่งผลให้ชาวพฤษภนะค่อนข้างโดดเด่นก็คือมีความมั่นคงเป็นจังหวะสม่ำเสมอทางการงานเกิดขึ้นดังนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องงานนะคะงานไม่ค่อยก้าวหน้าหรือว่าสิ่งที่ทำไม่ค่อยเสถียรในช่วงหลังพฤษภาคมไปก็เป็นโอกาสที่จะได้งานที่เป็นเชิงมั่นคงมากขึ้นนะคะมีจังหวะเก็บเกี่ยวทำกำไรหรือช่องทางหาผลประโยชน์ซึ่งมักเกี่ยวข้องกับเรื่องส่วนต่างเปอร์เซ็นต์กำไรนะส่งผลให้ชาวพฤษภนะคะในความโดดเด่นก็มีทั้งเรื่องเงินและเรื่องงานที่ถือว่าดวงดาวส่งเสริมทั้ง2จุดนะคะและสำหรับในวันที่ 19 พฤษภาคมดาวเสาร์โคจรย้ายเข้าสู่ภพเรือนลาภะด้วยนะคะดังนั้นก็เป็นภพเรือนที่ดีนะและดาวเสาร์เป็นดาวเรื่องราวสุภะนะคะชาวพฤษภก็ถือว่ามีตัวช่วยจากดาวเสาร์อีกดวงหนึ่งนะก็คือเรื่องราวในเชิงความก้าวหน้าในชีวิตนั่นเองนะคะดาวเสาร์อยู่ค่อนข้างนานกว่าดาวดวงอื่นๆก็คือ2ปีครึ่งนะดังนั้นเป็นช่วงเวลาที่ชาวพฤษภจะก่อเกิดลาภผลกับเรื่องทางดาวเสาร์นะก็คือลงทุนระยะยาวนะคะเรื่องของเลือกสวนไร่นาที่ดินอสังหาใครอยากมีบ้านมีที่ดินนะคะไปบุกเบิกเกี่ยวข้องกับสวนกับไร่นาการเกษตรนะหรือกับภูมิลำเนาต่างๆนะคะช่วงนี้ถือว่าเป็นระยะยาวที่ชาวพฤษภมีโอกาสได้ประโยชน์นะคะได้สินทรัพย์มาครอบครองหรือประสบความสำเร็จความก้าวหน้าบางอย่างที่เกิดผลขึ้นมาจากเรื่องความเหน็ดเหนื่อยความพยายามของชาวพฤษภนะคะ ดาวเสาร์เป็นความหมายเรื่องราวทางเดินทางนะคะเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ได้ดังนั้นชาวพฤษภก็เกิดผู้สนับสนุนในเชิง ทางไกลได้นะไม่ว่าจะเป็นผู้สนับสนุนจากต่างชาตินะคะเรื่องราวในเชิงคนหนุนหลังเกื้อหนุนที่ไม่ออกหน้าออกตานะหรือบางครั้งมันเป็นความหมายเชิง เรื่องของการมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เห็นความสามารถทำให้ชาวพฤษภก็มักจะมีผู้อุปถัมภ์ช่วยเหลือเกิดขึ้นได้นะคะในช่วงที่ดาวเสาร์อยู่ในภพเรือนลาภะนี้นะคะ ชาวพฤษภนะคะจะมีลาภผลเกิดขึ้นจากเรื่องความเชี่ยวชาญนะใครที่มีความสามารถพิเศษนะคะหยิบจับทำสิ่งใดมานานแล้วยังไม่ก่อเกิดผลประโยชน์หรือว่าสำเร็จนะในช่วงพฤษภาคมไปความสามารถเก่าๆนะคะเรื่ององค์ความรู้ต่างๆที่มีความเชี่ยวชาญพิเศษบางอย่างอาจหาเงินได้มากในช่วงดังกล่าวนะคะ โดยภาพรวมนะคะดวงดาวทั้ง3ดวงของชาวพฤษภนะถือว่าส่งผลดีกับชีวิตของชาวพฤษภมากกว่าในปี 67 นะคะ สำหรับดาวที่ยังคงทับลัคนาชาวพฤษภต่อเนื่องอีกหลายปีนะคะก็คือดาวมฤตยูนะที่จะส่งผลกับชาวพฤษภนะคะเวลาเกิดผลดีก็ปุบปับฉับพลันนะคะเวลาเกิดการเปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนปุบปับเช่นเดียวกันดังนั้นชาวพฤษภถือว่าในรอบระยะเวลาจากเดือนพฤษภาคมไปนะคะบุญภาวาสนาส่งก็อาจจะสำเร็จปุบปับฉับพลันเกิดโอกาสความสำเร็จทางหน้าที่การงานได้นะคะเปลี่ยนแปลงฐานะการเงินได้เช่นกันเนื่องจากดาวมรณะนะคะก็คือเรื่องการเปลี่ยนแปลงการปรับเปลี่ยนปฏิรูปต่างๆไปอยู่ในเรื่องเงินดังนั้นชาวพฤษภที่ มองช่องทางวางแผนไว้นะคะหรือบากบั่นสิ่งใดมานานถือว่าก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะจากมุมของดวงดาวในช่วงนี้ได้นะคะ สำหรับชาวพฤษภนะสิ่งที่ต้องระมัดระวังในช่วงที่เกิดการเปลี่ยนแปลงทางดวงดาวด้วยนะคะก็คือเรื่องราวทางรายจ่ายนะเนื่องจากคำว่ามรณะก็จะเป็นความหมายเชิงการลงทุนนะคะรายจ่ายค่อนข้างมากเนื่องจากดาวเสาร์ที่อยู่ในภพลาภะนะคะก็คือเรื่องราวการแบกรับนะคะเป็นเสาหลักเป็นหัวหน้านะคะเป็นผู้นำต่างๆส่งผลให้ภารกิจต่างๆถือว่าก็มีหลายด้านหลายทางนะคะเรื่องราวทางสุขภาพที่ต้องระวังเนื่องจากดาวมฤตยูก็สัมพันธ์กับตัวตนนะบางทีโรคภัยไข้เจ็บแปลกๆนะคะเวลาเป็นอะไรก็ปุบปับฉับพลันนะหรือว่าเรื่องราวทางตัวตนสุขภาพนะคะก็ถือว่าลุยงานไปแล้วก็ดูแลสุขภาพไปด้วยนะคะเป็นช่วงที่ความเจริญก้าวหน้าในครัวเรือนเกิดขึ้นมาพร้อมๆกับรายจ่ายนะบางทีเป็นเรื่องลูกหลานบริวารนะคะรายจ่ายส่วนใหญ่มาจากเรื่องการเรียนการศึกษาการส่งเสียอุปการะต่างๆนะที่ทำให้ชาวพฤษภนะคะก็ยังมีภารกิจผูกพันทางจิตใจกับเรื่องเหล่านี้อยู่อย่างไรก็ตามมุมของดวงดาวจะส่งผลให้ชาวพฤษภสามารถรับผิดชอบเรื่องราวต่างๆเป็นไปได้อย่างดีนะคะ โดยความเหน็ดเหนื่อยของชาวพฤษภนะคะก็แฝงไว้ด้วยความเจริญก้าวหน้าความหวังบางอย่างนะคะที่ทำให้เกิดเรี่ยวแรงกำลังใจนะคะโดยดาวราหูส่งผลดีกับเรื่องการงานไป1ปีครึ่งนะคะดาวพฤหัสในภพเรือนการเงิน1ปีและดาวเสาร์ที่อยู่ในภพลาภะ2ปีครึ่งให้เป็นภาพรวมคร่าวๆไว้เมื่อดาวใหญ่โคจรย้ายในช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปสำหรับชาวพฤษภนะคะแล้วพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ